สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ บี บี Smart Car สาขาหนึ่งนะครับ ผมเซลหลงนะครับ วันนี้วันดีนะครับ มีปล่อยรถหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็น HONDA Jazz นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว อาร์ เอส นะครับ ตัวท็อปเลย วันนี้อยู่กับคุณเกณฑ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างในการออกรถวันนี้รถสวยถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเลยค่ะแล้วก็พี่หลงเองก็บริการดีมาก
ครับ
รู้สึกอุ่นใจจนลืมไปเลยว่าเรามาดูรถมือสองอยู่ค่ะ
อ่าครับ ครับ แล้วก็สภาพรถโดยรวมพอใจไหมฮะ แล้วก็สวยไหมครับอ่าฮะ
ชอบมากค่ะ พอใจมากนะคะ เพราะว่าต่อให้ไม่มีความรู้ในเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยทางพี่ๆที่นี่ก็จะคอยแนะนำให้
ครับ
จนเรารู้สึกว่าเออเราอุ่นใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเราขับออกไปได้อย่างสบายใจ
ครับ ก็อย่างที่แจ้งไปว่า บี บี Smart Car เนี่ยมีบริการดูแลหลังการขายด้วยนะครับ ก็คุณเกณฑ์ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับว่ารถมือสองแล้วยังมีบริการหลังการขายให้อีกด้วยตั้งหนึ่งปีนะครับ
จริงๆ เรื่องนี้เซอร์ไพรส์มาก ตอนแรกมาไม่ได้คาดหวังขนาดนี้เลยเนาะ
ครับ
เราคิดว่ามันจะจบกันไป แต่จริงๆ แล้วพอมีบริการหลังการขายมันก็ทำให้เรายิ่งรู้สึกอุ่นใจขึ้นอีกว่า
ครับ ครับ
เออจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องที่แย่เลย มันเป็นเรื่องที่ดีด้วยในการที่เรามีคนคอยดูแลเราตลอดระยะเวลาที่เราแบบซื้อออกไปค่ะ
ครับ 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 แล้วก็เอ่ออันนี้ก่อนที่คุณเกณฑ์จะมาเลือกซื้อรถที่นี่อะครับ คุณเกณฑ์ได้รับข่าวสารมาจากช่องทางไหนฮะ ถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่นี่ครับ
เริ่มแรกก็คือเรา search ก่อนว่าเราอยากได้รถมือสองดีๆสักคันหนึ่งเราควรจะไปที่ไหนแล้วเราก็เจอที่นี่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยงั้นลองเข้ามาดูดีกว่าแล้วก็เจอรถที่ดีมากกว่าจะตัดสินใจได้คันนี้ก็คือยากมากเพราะว่าดีทุกคันเลยค่ะ
ครับ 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 ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็หนีไปไหนไม่พ้นนะครับ ก็อยากให้รีวิวตัวผมนิดนึงเซลล์นิดนึงว่าการบริการเป็นยังไงบ้างครับ คุณเกณฑ์
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่หลงก่อนเลยนะคะที่แบบว่าช่วยในการดูแลแนะนำต่างๆ
ครับขอบคุณเช่นกันนะครับ ครับ
จริง ๆ แล้วก็ดูหลายคันเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มาจบที่คันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าพี่ก็แนะนำดีแล้วก็อยู่ด้วยกันคุยกันก็รู้สึกสบายใจค่ะ
ครับ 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 ครับไฟแนนซ์ผ่านง่ายเนอะ
ง่ายมากค่ะ
ใช่ก็เคสนี้จัดกับธนาอ่าธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็จัดหนึ่งวันแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็รู้ผลเลย
รู้ผลเลยเร็วมากเร็วมากๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็วันนี้ผมนะครับ แล้วก็คุณเกณฑ์นะครับ ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ